อย่าลืมใส่เกลือนะคะ เกลือนางเอกจ้า จ้า ผักเหมือนผักกาดบ้านเราเลย ก้านเขาก็เหมือนฟางตุ้งนะคะเนี่ย ฟางตุ้งบ้านเรา ส่วนใบนะคะ ส่วนก้าน ผักฟางตุ้งฝรั่งจะมาแกงส้มกันจ้า ปลาทูน่านะคะ โขลกนะจ๊ะ ก็ใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะคะ ส่วนผสม แกงส้มนะคะ แกงส้มที่อ่างทองนะจ๊ะ ส่วนผสมก็จะมีพริกนะคะ ตอนสมัยแม่แกงก็จะมีพริกเม็ดใหญ่ ไม่เผ็ดมาก หอมแดง กะปิ เขาก็จะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ที่อ่างทอง แกงส้ม แล้วก็กระเทียม หัวหอมแดง กระชายนะคะ เครื่องแกงส้มนะคะ แต่วันนี้เราก็ใช้พริกแกงแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อความสะดวก ใส่ปลาทูน่าลงไปนะจ๊ะ น้ำแกงนะจ๊ะ เราชอบทานเผ็ดนะคะ เราก็เอาพริกลงไปลอยจ้า เราก็จะหั่นมะนาวเตรียมไว้นะจ๊ะ เตรียมไว้ปรุงแต่งรสจ้า ก็ใส่ชูรส แต่ของเราสูตรเราใส่คนอร์จ้า แล้วก็มะขามเปียกก็ไม่ลืมนะจ๊ะ น้ำตาลเหยาะนิดหน่อยจ้า แกงส้มของเรานะจ๊ะ ขาดกุ้งขาดปลานะจ๊ะ ใครเอามาใส่ให้หน่อยจ้า ผักล้วนๆ จ้ะ ใส่มะขามเปียกไปนะจ๊ะ เติมได้จ้า เผ็ดไม่พอนะจ๊ะ ใส่พริกเพิ่มจ้า อย่าลืมใส่เกลือนะคะ เกลือนางเอกจ้า